สวัสดีครับ คุณผู้ชมที่รักทุกท่าน วันนี้ เป็นวันที่สามแล้วนะครับ ที่เราต้องมานั่งพูดถึงตำแหน่งผู้รักษาประตูครับ ดาบิด DE GEA ฮะเหลือเพียงแค่ สิบเอ็ด วันเท่านั้นนะครับ เขากำลังจะเดินทางออกจากโอลด์ทราฟอร์ด farewell อย่างแท้จริงแล้วครับ หลังจากที่อยู่เรามาตั้งแต่ สองพันสิบเอ็ด วันนี้กลิ่นมันค่อนข้างชัดมากฮะหลายสื่อ ประโคมข่าวเลยดีกว่านะครับ ผมได้ยินแฟนบอลปีศาจแดงหลาย ๆ ท่านนะบ่นว่าไม่อยากจะตามเรื่องการซื้อขายทีมและ เบื่อในการตามเรื่องซื้อขายนักเตะใหม่ ไม่เพียงเท่านั้นฮะสวนทางเลยคือขาเข้ายังไม่มา แต่ขาออกเนี่ยจะออกอีกเพียบเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเคลียร์หน่อย แต่ว่า Big News ในวันนี้ผมขอยกให้กับแมนซิตี้ครับ เพราะว่าบาเยิร์นมิวนิกครับสกายเยอรมนีรายงานว่าคายวอลเกอร์กำลังจะเป็นอดีตกับเป๊ปกัวร์ดิโอลานะครับจำได้ว่าเมษายนที่ผ่านมาเป๊ปเคยให้สัมภาษณ์ว่า เขาไม่ให้ คายวอลเกอร์เล่นในตำแหน่งของจอห์นสโตนทั้งที่จริงๆดูมีความเร็วมากกว่า เป็นเพราะว่าเขาทำไม่ได้ he can't do this นะครับ และไม่เข้าระบบนี้ ไม่น่าเชื่อว่าไปไปมาเราดูคายวอลเกอร์มาจนเขาอายุ สามสิบสาม ปีแล้วนะครับ โทมัสทูเคิลกำลังจะเซ้งต่อไป ซิตี้จะเสียนักเตะหลักถึง สาม คน นอกเหนือจากวอลเกอร์แล้วก็มีเอลคายกูโดกัน แล้วก็ล่าสุดเบร์นาโดซินวาครับกำลังจะย้ายไปปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับขณะซิตี้เขาได้ สาม แชมป์ยังมีการผ่าตัดทีมเลย นะครับ นอกเหนือจากนั้นครับ เอ่อในเรื่องของทีมชาติเมื่อคืนนี้ หลายคนอาจจะพลาด Nations League ครับ ทีมชาติสเปนคว้าแชมป์ได้สำเร็จครับ เข้าชิงกับโครเอเชียหลายคน สงสารลูก้าโมดริชที่ โคแอดเป็นได้แค่พระรองมาโดยตลอดนะครับ แล้วลากไปจนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที แต่ว่าไปแพ้การยิงจุดโทษ ตรงเนี้ยสำคัญมากครับ ที่กำลังจะพูดถึง DE GEA ต่อจากนี้ก็คือ อูไนซิมอน คุณผู้ชมเชื่อไหมครับ ในเกมเนี่ยเขาพลาดเยอะมากนะ ออกมาตัดลูกกลางอากาศไม่โดนเว้ย เกือบโดนโครเอเชียยิง แต่ว่ามันไม่มีคนพูดถึงครับ เมื่อมันไม่เสียประตู เพราะกองหลังช่วยกันสกัดเอาไว้ได้ แต่พอหน้าสิวหน้าขวาน ไอ้จังหวะไคลแม็กที่ต้องยืนเซฟจุดโทษเนี่ยมันมีผลมากกับบอลถ้วย ปรากฏว่าเขาเซฟได้ แล้วก็ทำให้สเปนเป็นแชมป์อีกหนึ่ง trophy ในยุคของเดลาฟูเอนเต้ไม่ใช่หลุยส์เซริเก้แล้วนะครับ ก็ได้โพสต์อาเซนซิโอก็โพสต์เล่นกับ trophy เลยฮะกาบาคาวยิงลูกสุดท้ายชิปเข้าไป อดีตนักเตะเรอัลมาดริดมารวมตัวกันนะครับ ก็ยินดีกับทีมชาติสเปนด้วย ทีนี้กลับมาเรื่องของเราครับ วันที่ผมได้โพสต์ Facebook ไป ข้อความหนึ่งอ่ะเจ้าใบขึ้นมา หลายคนอาจจะเข้าใจผิดนะฮะ ผมโพสต์ไปว่าท่านชีคมีมุกจะเอาโอเลกุน่าโซชากลับมาสู่แมนยูอีกครั้ง คนตกกระจายครับและแชร์กันไปเยอะมากว่าโซชาจะกลับมาเป็นผู้จัดการทีมไม่ใช่ครับ ผมก็ได้ไปคอมเมนต์รายละเอียดไว้หลังจากนั้นนะครับ ไม่คิดว่าคนจะเข้าใจผิดคือชิคยัสซิมเนี่ยแกออกไอเดียว่าแกจะตาม legend นะครับของแมนยูฮะ มาทำงานในสโมสร โซชากลับมามีตำแหน่งแต่ไม่ใช่เฮดโค้ชเฮดโค้ชคงเป็น TEN HAG เหมือนเดิม และเขามีความคิดจะให้เฟอร์กี้เนี่ยคือเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันตอนนี้มีตำแหน่งนะครับคือ Director of Football แต่ตำแหน่งของเฟอร์กี้เหมือนสวมไว้อย่างนั้นอะไม่ได้มีบทบาทอะไรมีการประชุมโอเค ให้ความเห็นเรื่องสำคัญอย่างเช่น จะดึงโรนัลโดกลับมาไหมเฟอร์กี้ให้ความเห็น แต่ครั้งเนี้ยเหมือนท่านชีคบอกว่าถ้าเขาเทคโอเวอร์จริงๆครับจะเอาเฟอร์กี้มาพิจารณาอีกหลายเรื่องจะสำคัญขึ้นแบบนี้นะครับ แต่ผมยังคงมองว่าโซชาน่าจะปฏิเสธ ถ้าหากเป็นโค้ชแค่คาร์ดิฟโมฮะ มาคาร์ดิฟแล้วไปแมนยูแล้วจบแค่นี้เนี่ย การเป็น football manager ของเขาต่อจากนี้มันยากนะครับ ผมหวังว่าเขาจะได้ เป็นผู้จัดการทีม ไม่นั้นเนี่ยมันเร็วเกินไปที่จะแบบไปบริหารไงนะแต่หลายคนเชียร์ในการที่อยู่เบื้องหลังของแมนยูเพราะแกเป็นคนละเอียดรอบคอบแต่ว่าคิดช้าอะไรแบบนี้นะครับ ปิดท้ายวันนี้กันด้วยลีกซาอุกำลังฮอตฮิตติดช้าจริงๆนะครับ ล่าสุดรูเบนเนเวสครับของวูฟที่เราตามมานานมากก่อนเราได้คาเซเมโร่เนี่ย เอาทีเราซื้อไปแล้วฮะ สี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์ เอ่อเรียกได้ว่ายังไม่เซ็นสัญญานะครับ แต่ว่าตกลงเรื่องค่าตัวเรียบร้อยแล้วกับวูฟได้ระดับเกือบ ห้าสิบ ล้านปอนด์แมนยูแสดงว่ายื่นน้อยกว่านี้แน่นอน นะครับ ไม่เพียงเท่านี้ฮะ คนไปพบว่าท็อดโบลี่พยายามจะใช้ซาอุ เพื่อที่จะให้เชลซีหนี Financial Fair Play ให้สำเร็จ คือเชลซีชุบซื้อมาเยอะมากโหก่อนหน้านี้คือบาเดชิลไปไปหมดเลยใช่ไหมครับ เขาติด ไอ้กฎการเงินนี้อยู่ เขาจะขาย หก ผู้เล่นให้กับซาอุ ซึ่งไม่รู้ว่าทีมไหนบ้างนะ หก คนนี้จะได้เงินถึง สองร้อยสามสิบ ล้านปอนด์ ก็มีฮาคิมซีเยก โอบาเมยัง ลูกากู แล้วก็เอ็นโกโลกองเต้ด้วย เชลซีจะได้เอาเงินมาซื้อนักเตะใหม่ที่โปเชตติโนอยากได้นะครับ แต่ก็ยังไงก็ตามยังไม่ขายเมสันเมาส์นะ เมสันเมาส์ล่าสุดก็คือแมนยูยื่นจาก สี่สิบ เป็น ห้าสิบ ยังไม่มีสายตอบรับ โทรแล้วสายยังคงไม่ว่างอยู่ นี่คือ Big Deal ในค่ำคืนนี้ ช่วงหน้าครับ เดี๋ยวเราจะคุยกันวันที่ สาม เรื่องของดาวิด DE GEA เพราะว่า แฟนหลายคนก็ค่อนข้างที่จะใจไม่ดีนะฮะ เพราะว่าแฟนคลับเขาเยอะ แต่กระแสมาล่าสุดก็โหมเลยฮะว่าเขาโอกาสอยู่ต่อไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นยังไง ห้ามพลาดทั้งหมดในคลิปค่ำคืนวันจันทร์ครับ ในช่วงของสะสมวันนี้ครับ คงไม่มีวันไหนที่ควรจะปล่อยเสื้อของผู้รักษาประตูไปมากกว่าวันที่ DE GEA กำลังจะกลายเป็นอดีตของปีศาจแดงครับ นี่คือ goalkeeper jersey ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฤดูกาลนี้ครับ ที่มีทั้ง DE GEA อ่ะแจ็คบัตแลนด์และทอมพีตันใส่นะครับ แต่ว่าพอมเป็นสีฟ้าเนี่ย คนก็จะไปนึกถึงดาวิด DE GEA ซะเยอะ จนณตอนนี้เขาจะเป็นอดีตของเราหรือไม่ไม่รู้นะครับ แต่ว่าก็ควรที่จะสะสมเอาไว้เพราะนี่คือล็อตสุดท้ายแล้วนะครับ ผมจำได้ว่าครั้งแรกที่เอามาราคาสูงสุดอยู่ที่ หกพันสี่ร้อย ลดหนึ่งครั้งเหลือ ห้าพันเก้าร้อย รอบนี้ฮะเป็นล็อตสุดท้ายที่เขาลดแล้วนะครับ เพราะว่าเสื้อซีซั่นใหม่มันยังไม่มา เขาก็ลดซีซั่นเก่า ซึ่งพอเวลาของเซลล์เนี่ย ไซส์มันน้อยมาก และที่อังกฤษมันก็จะลุมแย่งกัน รอบนี้ผมได้มา สาม ไซส์ นะครับ ก็คือไซส์ L สอง เอ็กซ์ แอล และ สาม เอ็กซ์ แอล อย่างน้อยยังมีไซส์ L อยู่หนึ่งตัวนะฮะ เพราะเสื้อตัวนี้เนี่ยมันเป็นเสื้อโกที่หายากมากนะครับ ประเทศไทยไม่มีแน่นอนผมกล้าการันตีเลย ไม่มีใครเอาเข้ามาหรอกครับ มันมันราคาสูงนะครับ แต่ว่ารอบนี้นะฮะผมได้ลดราคาล็อตสุดท้ายนะครับ ลดครั้งสุดท้ายแล้วนะฮะ สี่พันเก้าร้อย บาทครับ จากครั้งแรก หกพันสี่ร้อย เหลือ ห้าพันเก้าร้อย และเหลือแค่ สี่พันเก้าร้อย ครับสำหรับเสื้อ ทั้งหมดณตรงนี้ครับของผู้รักษาประตูแมนยูนะฮะที่อยู่ในมือผมก็คือไซส์ L ไซส์ L เนี่ยผมขอชี้แจงนิดนึงครับ ในมือผมณตอนนี้มี สี่ ตัวครับ แต่ไซส์ L อีก ห้า ตัวจะมาวันพฤหัสบดีนี้ เพราะฉะนั้นก็ถือซะว่าไซส์ L มี เก้า ตัว ใครมาก่อนไอ้สี่ตัวที่มีเลยทันทีก็ส่งพรุ่งนี้เลยนะครับไลน์มาหาน้องผมได้เลยครับ ทุกตัวทุกไซส์ สี่พันเก้าร้อย บาทหมด แม้ว่ามันจะเป็นไซส์ใหญ่ และปกติเขาคิดราคาเพิ่มผมไม่คิด สี่พันเก้าร้อย ทุกกรณีนะครับ ฟังไซส์ใหม่นะครับ ไซส์ L มี เก้า ตัว สอง เอ็กซ์ แอล มี ห้า ตัว และ สาม เอ็กซ์ แอล มีอีก ห้า ตัว รอบนี้ สี่ แอล หมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นครับ สี่พันเก้าร้อย บาท ย้ำอีกทีนะครับ ไซส์ L ที่มีอยู่ณตอนนี้ในมือผมมีแค่ สี่ แต่อีก ห้า ตัวจะมาวันพฤหัสบดี เพราะฉะนั้นใครจอง สี่ ก็ได้พรุ่งนี้เลย แต่ไม่ได้ได้พรุ่งนี้สิส่งพรุ่งนี้เลยและอีก สอง วันได้นะครับ แต่ถ้าหมดแล้วคุณจะจองอีก ห้า ตัวก็อีก สาม วันได้ทันที สี่พันเก้าร้อย บาททุกกรณี เสื้อผู้รักษาประตูแมนเชสเตอร์เนี่ยล็อตสุดท้ายถ้าลดจากราคาสูงสุดก่อนหน้านี้คือลดไประดับ สองพัน กว่าบาทเลยนะฮะ เหลือแค่ สี่เก้าศูนย์ศูนย์ add ไลน์มาตรงนี้ได้เลยนะครับ สแกน คิว อาร์ Code หรือว่าทัก แอท ป๊อปวีระพลครับ เอาละครับ ก่อนที่เราจะไปคุยเรื่องดราม่าของดาบิด DE GEA นะครับ ผมขออัปเดตเรื่องการซื้อขายทีมสั้นๆนิดหนึ่งครับ ก็คือณตรงนี้นะครับ ทางฝั่งของชีคยัสซิมเนี่ยยื่นครั้งที่ ห้า ไปแล้วที่ หกพันสี่ร้อย ล้านปอนด์ยังไม่มี reaction ใดๆทั้งสิ้นจากตระกูลเกลเซอร์นะครับ แต่ที่น่าสงสัยก็คือเมื่อวานนี้มันมีกระแสว่าเซอร์จิมแรดคลิฟยอมขยับเงินขึ้นเป็น หกพัน ล้านปอนด์ สิ่งที่เรากังวลก็คือเกลเซอร์เขาอยากได้จิมแรดคลิฟเข้ามาทำงานอยู่แล้ว เหตุผลเพราะว่ายอมรับเงินน้อยหน่อยนึกออกไหมห่างกันแค่ สี่ร้อย ล้านปอนด์นะ หกพัน กับ หกพันสี่ร้อย แล้วตัวเองอ่ะยังคงเป็นบอร์ดอยู่ เพราะว่าจิมแรดคลิฟยอมไม่บริหารทีม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือสิ่งที่เกลเซอร์วางแผนเอาไว้นะครับ ทีนี้ฮะเรื่องก้าวหน้าก็คือ TEN HAG หงุดหงิดครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ โดนรายงานมาชัดเจน บางสื่อใช้คำว่า unhappy นะครับ อันนี้เป็นศัพท์ง่ายๆครับ unhappy ก็คือ ไม่มีความสุขเลย บางสื่อใช้คำรุนแรงถึงคำว่า fume F U M E fume นี่คืออารมณ์ประมาณหงุดหงิด หัวเสีย เรื่องที่เขาหงุดหงิดก็คือการเสียโอกาสในการยื่นซื้อตัวผู้เล่นที่เขาต้องการ หนึ่งในนั้นที่คนรายงานก็คือดีแคลนไรซ์ครับ อันนี้เป็นการยืนยันชัดเจนนะครับว่า TEN HAG เนี่ยคือคนเป็นผู้จัดการทีมอะเขามองอะไรกว้างๆเขาไม่ได้มองว่าคนนี้ไม่เหมาะคนนี้ไม่เหมาะ ถ้ามีโอกาสเขาพร้อมที่จะ offer ไปหมด เขาบอกว่าดีแคลนไรซ์เนี่ยเหลือ คนที่เป็นคู่แข่งแมนยูเนี่ยน้อยมากก็คือแค่อาร์เซนอลทีมเดียว นะครับ แต่ว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยยังไม่สามารถที่จะทำอะไรได้สักทีหนึ่งก็เพราะว่า ไอการซื้อขายทีมเนี่ยมันไม่เสร็จ เขาบอกเขาหงุดหงิดหัวเสียมากเลยนะครับ เพราะอะไรครับ คุณทำธุรกิจ อะไรเป็นหลักครับแมนยูไนเต็ดก็คือฟุตบอล แม่ทัพจริงๆของธุรกิจนี้คือผู้จัดการทีมฟุตบอลถูกไหมฮะ และเขายังไม่ได้อะไรเลยณตรงนี้ไม่เพียงเท่านั้นนะฮะ ทางฝั่งของ Rich Fay นะครับ ที่เป็น Senior Football Writer จาก Manchester Evening News บอกว่า ทางฝั่งของ ในผู้รักษาประตูเนี่ย ทั้งสองฝ่ายมองต่างกันครับ บอร์ดบริหารแมนยูไนเต็ดอยากให้ต่อสัญญาดาวิด DE GEA ครับ แต่เอริก TEN HAG อยากเปลี่ยนโกครับ เหตุผลง่ายๆก็คือบอร์ดบริหารและตระกูลเกลเซอร์มองว่าถ้าหากต่อสัญญาดาวิด DE GEA ไปอะครับ มันประหยัดเงินเขาได้มากกว่าครับ แม้ว่า DE GEA จะค่าเหนื่อยแพง อ่ะโอเค ลดจาก สามเจ็ดห้า มาเป็น สองแสน ก็ยังแพง แต่ว่ามันดีกว่าการที่แมนยูต้องไปโฟกัสซื้อนักเตะถึง สาม ตำแหน่ง คุณเข้าใจไหมครับ คุณตามทันไหมฮะ คือตอนแรกอะเอาเราถามกันตรงๆเลยฮะแบบกันเอง แมนยูต้องซื้อตำแหน่งไหนที่สุดครับ ทุกคน อ่ะทุกคนรู้ดี แมนยูต้องซื้อกองหน้าเบอร์หนึ่งเลย เพราะว่ากองหน้าไม่มีโด แล้วคนที่มาแทนโดคือเวคฮอร์ส มันไม่ยิง และคนที่ยิงแทนคือแรชฟอร์ด มาซิยาลก็ไม่ไหว แมนยู priority แรกคือซื้อกองหน้าก่อน ถูกไหมครับ ตำแหน่งแรกนะครับ ทีนี้พอทั้งตลาดเนี่ย เรามีข่าวกองกลางก็เยอะ ก็คือเมสันเมาท์เหตุผลเพราะว่าท้ายซีซั่นเราเห็นสภาพแล้วว่าคาเซมิโร่กับอีริกเซนเนี่ยในวัย สามสิบ กว่าปีเนี่ย มันแบกไม่ไหว อ่า มิดฟิลด์เข้ามาเป็นตำแหน่งที่สอง ทีนี้ฮะ คนบริหารเงินนะครับเขาอยากจะให้จบแค่นี้ฮะ ก็คือซื้อคนละตำแหน่งอะหมายถึงอันนี้คือตัวหลักนะอ่ะสมมติลงทุนไปเลยคนละ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ หนึ่งร้อยสี่สิบ จบนะ แต่อยู่ดีๆมันมีเคสของ DE GEA ขึ้นมาว่า โอเค รอบชิงมีส่วนครับ มีความผิดพลาด TEN HAG ก็คงเคาะแล้วว่าอยากเปลี่ยน แต่ถ้าหากเปลี่ยนอีกแมนยูกลายว่ามันต้องโฟกัส สามตำแหน่งเลยฮะ ก็คือเริ่มตั้งแต่โก มีแค่กองหลังนะที่ไม่เปลี่ยนนะ เพราะว่ากองหลังอ่ะมีลิซันโด มีวาราน มีแม็กควายถ้าถ้าไม่ปล่อยให้วิลล่ายิงตัวก็ยังใช้อย่างนี้อยู่ เปลี่ยนโก ซื้อกองกลางแล้วซื้อกองหน้า โอ้โห เงินเท่าไหร่ ถูกไหม เราคุยกันแบบเป็นไปได้คือเอาแค่กองหน้าก่อนนะ คนที่ดูเป็นไปได้มากสุดสมมติ ซื้อลัสฮอยลุนมาเลย แต่ฮอยลุนโดนอัตแลนตาโกงอ่ะสมมติจบที่ แปดสิบห้า ล้านปอนด์อ่ะเราตีเป็นล้านปอนด์นะฮะแปดสิบห้า ล้านปอนด์ซื้อฮอยลุนไปแล้ว อ่ะขี้หมูขี้หมาขายนักเตะบอลไปได้ตังค์สมมติตีสักร้อยห้าสิบล้าน แปดสิบห้าเสียกองหน้าไปแล้วหนึ่งคนใช้เงินไปแล้ว อ่ะเมสันเมาท์จบที่หกสิบ หกสิบล้านปอนด์บวกกับฮอยลุนเท่ากับแมนยูใช้เงินไปเกือบร้อยห้าสิบล้านปอนด์แล้วเขาต้องการให้จบตรงนี้แต่ถ้าไม่จบอีก DE GEA แมนยูเอ่อเอริก TEN HAG ไม่เอาแมนยูต้องไปซื้อโกใหม่โกใหม่เอาจะเป็นใครโอนาน่าหรือพิกฟอร์ดต้องใช้เงินอีกอย่างน้อยตีสักห้าสิบล้านปอนด์เป็นสองร้อยแล้วฮะ คุณเข้าใจยัง พอมันซื้อสามตำแหน่งเนี่ยมันใช้เงินเท่ากับสองร้อยล้านปอนด์ครับ บอร์ดบริหารมันไม่อยากเสียครับมันอยากต่อสัญญา DE GEA ออกไปครับอย่างน้อยๆก็คือเป็นการยื่นเงินผ่อนแต่ TEN HAG ต้องการเปลี่ยนณตอนนี้ที่คือมีคนรายงานมานะครับลิชเฟย์บอกเลยครับว่า เกมสุดท้ายของ DE GEA อาจจะผ่านพ้นไปแล้วครับ final game นะครับเพราะว่า TEN HAG ฟันธงเลยว่าเขาต้องการ ผู้รักษาประตู ใหม่ หลังจากที่เขาได้ตัดโรนัลโดออกไปปัญหาของแมนยู ตัดแม็กควายออกจากกัปตันทีม ต่อไปเนี่ยมันก็คือดาบิด DE GEA เนี่ยแหละครับที่เราคาดการณ์กันไว้ ทีนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งครับ ที่สื่อวงในของสโมสรเล่นบาร์ต เฟอร์บรูเกน อีกครั้งหนึ่งฮะเป็นการรายงานสองครั้งติดแล้วนะครับว่า TEN HAG ชอบคนนี้ครับถ้าหากเป็นโกที่ไม่ได้ big name อะไรนะครับเขาเป็นนักโกอันเดอร์เลช อันเดอร์เลชเนี่ยนะครับ เราอ่านออกเสียงอันเดอร์เลชชอช้างกันใช่ไหมครับแต่ผมก็เคยโดนฝรั่งแซวที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเขาอ่านอันเดอร์เลช คอควายและทอทหารอันเดอร์เลชเป็นโกอันเดอร์เลชอายุ ยี่สิบ ปี หนึ่งร้อยเก้าสิบสามเซนติเมตรนะครับอันนี้คือคนที่ TEN HAG วางวางเอาไว้ว่า work สไตล์คล้ายๆกับลิวาโควิชโกของโครเอเชียแต่ถ้าไม่ได้อ่ะก็มีดีนเฮนเดอร์สันสำรองดีนเฮนเดอร์สันตอนนี้รอเป็นตาอยู่อยู่นะครับว่าถ้าหากสถานการณ์ไม่ดีเขาจะเป็นตัวสอดแทรกนะครับนอกเหนือจากนั้นครับอ่ะอันนี้คือ Manchester Evening News รายงานนะฮะกระดาษแผ่นสองแผ่นนี้จบไปนะไปดูที่ The Athletic กันบ้างครับ The Athletic ยังคงอยู่กับอังเดรโอนาน่าต่อไปเรื่อยๆครับโดยเขาให้ มอฟเอ่อแมทโทษทีแมท คือดรอสกี้โหชื่ออ่านยากมากคนคนนี้ครับเป็นผู้รักษาประตูในอดีตของสหรัฐอเมริกาและสวีเดนครับและตอนนี้เป็นโค้ชโกอยู่ด้วยฮะ มาเขียนวิเคราะห์โอ้โหนี่คือ Athletic มันก็โหดนะครับให้คนที่เป็นอดีตผู้รักษาประตูมาเขียนวิเคราะห์โกฮะ เขาวิเคราะห์เลยครับสำหรับท่านมิสเตอร์แมทเนี่ยเขาบอกว่า ดับเบิลยู DE GEA ตายกับแมนยู หมายถึงว่าหมายถึงว่าคือโดนเดี๋ยวเราจะโดนแมนยูเฉดหัวไปเนี่ยเป็นเพราะคำคำเดียวครับภาษาอังกฤษคำนั้นคือ inconsistent consistent แปลว่าความสม่ำเสมอเติม in เข้าไปก็แปลว่าไม่สม่ำเสมอครับ มิสเตอร์แมทบอก DE GEA เดี้ยง ตายเพราะ inconsistent และเขาบอกว่าอังเดรโอนาน่าจะเหมาะกับวิธีการเล่นของ TEN HAG ที่เป็น proactive football มากๆ proactive คือแบบ โอ้โห โดนบีบ โดนจี้โดนไงก็ยังสามารถแกะจากด้านหลังได้นะครับเขาบอกว่าการที่อินเตอร์มิลานน่ะแม้ว่าซีซั่นนี้ตอนแรกคือดูย่ำแย่นะครับจากกู้สถานการณ์ขึ้นมาได้เนี่ยเป็นเพราะว่าการเริ่มบอลจากข้างหลังดี และข้างหน้าเนี่ยจะเล่นง่ายไม่ว่าจะเป็นเลาตาโรมาร์ติเนสไม่ว่าจะเป็นลูกากู หรือว่าเป็นเอเดนเชโกใครก็ตามที่มันเป็นกองหน้าพอมีโกแบบนี้มันพลิกบอลง่ายนะครับอ่ะเขาบอกว่าอ่ะก็เลยยกตัวอย่างให้ดูครับ ย้อนกลับไปในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก นะครับมิสเตอร์แมทแกบอกว่า อย่างรูปรูปเนี้ยเห็นเลยว่าโอนาน่าเนี่ยยืนสูงกับกองหลังชัดเจน เพราะกองหลังมั่นใจว่าฉันเป็นแค่ตัว standby ให้นายเผื่อนายไม่มีใครจ่ายนายค่อยปาดมาให้ฉัน ช่วยเป็นผู้ช่วย แต่ว่าคนบัญชาจริงๆแล้วเป็นผู้รักษาประตู ซึ่ง DE GEA ทำแบบนี้ได้ไหม <laughs> ไม่ได้แน่นอน DE GEA ต้องแปะให้ลิซันโดหรือแปะให้คาเซเมโลแต่โอนาน่ายืนสูงกว่ากองหลัง และยกให้ ดิมาโก้เล่น ทั้งที่จริงแมนซิตี้เต็มไปหมดเลย ไม่เพียงเท่านี้นาทีสี่สิบเอ็ด อันนี้คือโดนเกมรับเอ่อเกม pressing ของเป๊ป กัวร์ดิโอลาปูทางเข้ามาแหละ แต่ว่าโอนาน่าเห็นมาเซโลโบรโซวิชและแทงทะลุตรงกลางให้โบรโซวิชเอาไปเล่นได้ แก้ pressing อย่างเหลือเชื่อเลย หลังจากนั้นอินเตอร์ก็เล่นเกมบุกได้ต่อ นาที เจ็ดสิบสอง อันนี้เจอนักเตะแมนซิตี้สองคนบีบเข้าไป อังเดรโอนาน่าสามารถตักขึ้นไปให้กองหน้าเล่นได้ฆ่านักเตะแมนซิตี้ได้ถึงหกคน แล้วเปิดเกมรุกได้อย่างเต็มสูบแมนซิตี้เหลือสี่ข้างหลังรวมผู้รักษาประตูเป็นห้า นาที แปดสิบห้า นี่เป็นที่เลื่องลือกันเลยเมื่ออังเดรโอนาน่าขึ้นมาสูงมากๆ แล้วโดนเออร์ลิงฮาแลนด์กองหน้าที่น่ากลัวที่สุดในโลกคนหนึ่งบีบอยู่เป็นคนอื่นตกใจตายแล้ว แต่โอนาน่าใจเย็น ให้เออร์ลิงฮาแลนด์เข้ามาใกล้ๆฉันไม่กลัว ฉันมีความสามารถเฉพาะตัวสูง แล้วก็ให้บอลอย่างเหลือเชื่อให้กับลูกากู ลูกากูก็เอาไปให้มากิตายาเล่น อินเตอร์มิลานบุกได้ต่อ มิสเตอร์แมทคนนี้นามสกุลอ่านว่าอะไรไม่รู้พีดรอฟสกี้ก็ได้ <laughs> อ่านนามสกุลยากมาก เป็นอดีตผู้รักษาประตู แล้วก็เป็นโค้ชอยู่ในปัจจุบันบอกว่า อังเดรโอนาน่าคือร่างทรงของมานูเอลนอยเออร์ตอนท็อป เขาสามารถเป็น sweeper keeper ได้เลย และขึ้นมาเล่นขึ้นมาเซต บอกเลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอผู้รักษาประตูแบบเนี้ย เราจะเล่นเกม pressing ยากมาก เพราะว่าคู่แข่งมันจะ press ที่โอ้โหโกมันเตะเก่งขนาดนี้ ไม่ไหวและจะเหมาะกับการ counter attack ของเอริก TEN HAG และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างที่สุด นี่คือการวิเคราะห์ของ อดีตผู้รักษาประตู ยู เอส เอ และสวีเดนนะฮะ ซึ่ง The Athletic จ้างมาเขียนคอลัมน์ คือโกมองโกด้วยกันเองครับ เหมือนครั้งหนึ่งครับ อันนี้ผมเปิดเผยเลยแล้วกัน ผมก็เคยคุยกับ อดีตผู้รักษาประตูของเอ่อโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ อดีตผู้รักษาประตูของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะฮะ ผมไม่ต้องพูดชื่อดีกว่า วันนั้นเป็นวันที่ DE GEA พลาดนะครับแล้วเขาก็ถามผมว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นกับ DE GEA นะครับคนเยอรมันพูดคำว่า DE GEA เกิดอะไรขึ้นกับ what's wrong with him with DE GEA นะครับผมบอกโอ้ยบันโดนปังเลย come on with his quality you know that นะคือแบบประมาณว่าด้วยคุณภาพอะ DE GEA มึงพลาดได้ยังไงลูกแบบนี้นะอันอันนี้อดีตผู้รักษาประตูของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์บอกผมคือคุยกันที่สมุยแล้วก็คุยกันที่เมืองไทยว่าระดับ DE GEA มันพลาดแบบนี้ไม่ได้อะไรแบบนี้ว่ายิ่งเป็นการตอกย้ำว่าเนี่ยครับความไม่สม่ำเสมอของเดกำลังจะฆ่าเขาเองนะครับเหลือ สิบเอ็ด วันสถานการณ์ตอนนี้ทุกอย่างโหมโรงว่า DE GEA จะไม่ได้ไปต่อกับแมนยูไนเต็ดหลังจากกลับมาจากพักร้อนณตรงนี้นะครับคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เลยเมื่อวานผมเห็นคอมเมนต์หลายๆข้อความนะครับอ่ะใบขึ้นมาก็ได้ครับช่วงสุดท้ายนะครับหลายคนบอกว่าเห็นด้วยกับผมที่ถ้าไม่เอาพิกฟอร์ดเลือกเฮนเดอร์สันเพราะก็มีหลายท่านที่บอกว่าโอนาน่าเด่นแค่ ในเกมรอบชิง นะครับบางคนบอกว่าโอนาน่าไม่ได้เหนียวอะไรเลยในเซเรียอาพลาดง่ายลูกง่ายๆด้วยซ้ำแต่แค่เป็นคนเล่นเกมรุกได้เก่งคือเป็นนักฟุตบอลที่เก่งแต่ไม่ได้เป็นโกที่เหนียวมากนะมากนะ DE GEA เป็นโกที่เก่งแต่เป็นเป็นนักฟุตบอลที่ไม่ได้เรื่องอ่ะนึกออกปะนักบอลไม่ได้เรื่องคือใช้เท้าไม่เก่งนะครับอยู่ที่คุณเลือกว่าคุณเลือกไงนะครับคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เลยนะครับช่วงสุดท้ายครับไหนๆวันนี้มันก็ดูเหมือนจะเป็น กำลังจะบอกว่าเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่เขาอาจจะไม่ได้อยู่ต่อนะครับเป็นการสั่งลานะครับวันนี้ผมเอาเสื้อผู้รักษาประตูของแมนยูไนเต็ดครับซึ่งมันคือ remind ถึงเขาอะนะครับทั้ง DE GEA ทั้งทอมฮีตันและแจ็คบาแลนนะคือสมัยก่อนเนี่ยถ้าเป็นเสื้อของปีเตอร์ชไมเคิลมันจะสีเขียว นะครับแต่ถ้าเป็นสีฟ้าเนี่ยเรานึกถึงเอ็ดวินฟานเดอร์ซาร์แล้วก็แน่นอนครับนึกถึง ทางฝั่งของ ดับเบิลยู DE GEA นะครับวันนี้ล็อตสุดท้ายแล้วจากประเทศอังกฤษลดราคามาให้รอบที่สามนะครับก็คือตอนแรกที่ปล่อยเนี่ยครั้งแรกเลย เมกาสโตคิด หกพันสี่ร้อย นะครับแล้วก็ลดมารอบแรกเหลือ ห้าพันเก้าร้อย นี่คือหมดแล้วหมดเลยนะฮะเพราะว่าที่อังกฤษพอเวลาของเซลล์เนี่ยมันมาเร็วมากนะครับแป๊บเดียวคือไซส์หมดไซส์หมดไซส์หมดพอเวลาเซลล์เราเลือกไซส์ไม่ได้เนี่ยวันนี้ผมไม่มีไซส์ M เลยผมไม่มีไซส์ S เลยนะครับผมได้ L มาทั้งหมดเก้าตัว นะครับ L เก้า สอง เอ็กซ์ แอล ห้า และ สาม เอ็กซ์ แอล อีกห้านะครับในราคาเดียวครับ สี่พันเก้าร้อย บาทถ้าจากครั้งแรก หกพันสี่ร้อย นี่ลดมาเกือบ สองพัน กว่าบาทเลยนะฮะก็หมดแล้วหมดเลยครับอันนี้คือของเซลล์เราเลือกอะไรมากไม่ได้นะครับอย่างน้อยๆก็ยังมีไซส์ที่ถึงสามไซส์ให้ทุกคนได้เลือกแต่ที่ที่ผมเอ่อ ชี้แจงนิดนึงครับไซส์ L เนี่ยที่อยู่อยู่ในมือผมนะตรงเนี้ยผมมีแค่สี่นะฮะ คือถ้าใครจองไซส์ L คือพรุ่งนี้ส่งได้เลยแต่ว่าอีกห้าตัวครับจะมาวันพฤหัสบดีนี้ถ้าสี่หมดแล้วคุณจองห้าคุณก็จะได้ หลังจากวันพฤหัสบดีเป็นต้นไปนะครับอย่างน้อยๆก็คือ L ผมมีเก้าตัว สอง เอ็กซ์ แอล ห้า และ สาม เอ็กซ์ แอล ห้า นะฮะ สี่พันเก้าร้อย บาทใครอยากได้รีบไลน์มาครับเข้ามาเลยครับหมดแล้วหมดเลยครับอันนี้ไม่มีแล้วนะครับพรุ่งนี้จะเป็นวันแรกนะครับที่ผมจะเริ่มเอาของสโมสรอื่นมาปล่อยเพราะผมได้ของมาแล้วนะครับมีทั้งแอสตันวิลล่าทั้งอาร์เซนอลทั้งเอเวอร์ตันเชลซีท็อตแนมฮอตสเปอร์ นะครับแล้วก็ กำลังสั่งพวกกลาสโกเซลติกกลาสโกเรนเจอร์บาร์เซโลนา เอ่อผมจะเอามาปล่อยวันละชิ้นพอ เมนหลักยังเป็นของแมนยูพรุ่งนี้จะเป็นสโมสรอะไร โปรดติดตาม บายบาย ผมรักเขานะ ผมยังย้ำอีกทีหนึ่ง ดูทรงและยากครับ โอกาสไปมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในมุมมองผมนะ